โอ้โหทำอะไรเนี่ย ทำอะไรครับโอ้โหกวาดบ้านด้วย ตัวแค่นี้กวาดบ้านแล้วเหรอไหนลองกวาดดิกวาดเป็นหรือเนี่ย โอ้โห กวาดเป็นเลยนะโอ้โหไม่กวาดพังหมดซะมั้ง กวาดยังไงอะกวาดตรงไหนอะตรงไหนเลอะอะ ตรงไหนเลอะ
มางี้มางี้
โอ้โห นู้นไปกวาดทางไหนนู้น
มางี้ลูกมางี้มา
เร็ว โอ้โหมันจะสะดุดไหมกวาดล้มไหมเนี่ย โอ้โหถือไม้กวาดเลยเหรอ โอ้โหกวาดยังไงเนี่ยมันถูบ้านแล้วมั้งอย่างนั้นนะ โอ้โหดูหน้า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 
นี่มากวาดตรงย่านี่เร็ว
ไปกวาดตรงย่านดูไป
มานี่นี่มานี่
โอ้โหน้องภูมิตัวแค่นี้ครับ1 ขวบกวาดบ้านแล้วนะครับ
นี่นี่นี่ มากวาดตรงย่านี่เร็วมา
เอาไม้กวาดให้ย่าดีกว่าไป เอาไป โอ้โหไม่ให้ด้วยกวาดเองโอ้โห น้องภูมิโอ้โห เหมือนถูบ้านเลยอะทำอะ โอ้โหมันเลอะเหรอตรงนั้นมันเลอะเหรอไหน
มีการก้มดูด้วยนะ
โอ้โหก้มเลยนะโอ้โหก้มก้มก้มเป่าเป่า
โอ้พี่ผม
เป่า โอ้โหหัวเราะ โอ้โหเป่า ขี้อ้อยเหรอ โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหเป่าใหญ่เลยอะโอ้โหเอี่ยมยัง เอี่ยมหรือยังครับ เอี่ยมแล้วเอาไม้กวาดไปเก็บไป ไป เอาไม้กวาดไปเก็บตรงไหนครับไป
ไปเก็บที่
เอาไปเก็บที่ไปเอี่ยมแล้วอะ เอาไม้กวาดไปเก็บนะไป
นี่ เก็บที่อย่างงี้
เอาไปเก็บตรงไหนไม้กวาดอะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ปูมางี้เร็วลูกมางี้มา
ปาเอาไม้กวาดไปเก็บที่เร็ว
ปู
เอาไม้กวาดไปให้ย่าไป ไม้กวาดไปให้ย่านะคนเก่งไป
มาเร็วมา
เร็ว อ่ะ สะอาดแล้วสะอาดแล้วโอ้โหไม้กวาดให้ย่าเก็บนะ
มา
อ่ะส่งให้ย่าดิ ยังไม่ให้อีกอ่ะ ใครสอนวะเนี่ยกวาดบ้านอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่ะตัวยังสูงไม่เท่าไม้กวาดเลย อ่ะพอเอาไม้กวาดให้ย่าเร็ว พอแล้วครับโอเคไหมโอเคยัง
โอเคยัง
โอเคก่อนเร็วน้องภูมิ <laughs> ทะลึ่งแล้ว โอเคยัง
โอเคก่อนโอเคก่อนเร็วๆ โอเคก่อน
อ่ะโอเคทำไงโอเคก่อนโอเคนะครับ
โอเค โอเค
<laughs> โอเคนะครับ เหมือนขับรถเลยวะ